New Say Hello 5 สำหรับชั้นป .5 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และ Workbook เช่นกัน มาเรียนกันต่อเลยนะครับ หน้า 73 นะครับ วันนี้คุณครูกาจะสอนให้จบเล่มเลยนะครับนะ เพราะเตรียมเอกสารไว้จนจบเล่มนะครับ นั่นก็คือการเล่นเกมนะครับนะเขาเรียกว่า Space Game ก็คือเกมเกี่ยวกับอวกาศนะครับ มีกติกาอยู่นะครับนะ5ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับก็คือ you need a marker นะครับ and a coin นักเรียนเห็นคุณครูแปลอย่างนี้มาหลายหน้าแล้วนะครับ คือมีทุกบทเลยนะครับ นั่นก็คือนักเรียนต้องใช้ marker นะครับ ก็คือใช้หมากในการเดินเกม แล้วก็ใช้เหรียญนะครับ throw แปลว่าโยนนะครับ coin แปลว่าเหรียญนะครับ head แปลว่าขึ้นหัวนะครับ tail แปลว่าขึ้นก้อย ถ้าโยนเหรียญขึ้นหัวนะครับ ให้เดินไป1ช่อง ให้โยนเหรียญขึ้นก้อยเดินไป2ช่องนะครับ ข้อ3นะครับ when เมื่อนะครับ you คุณ move เคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนย้าย your marker ก็คือเคลื่อนหมากในการเดินนะครับนะ to a new square นะครับ เดินไปยังสี่เหลี่ยมอันใหม่นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นช่องๆนะครับ ด้านล่างนะครับ ไปลงช่องไหนนักเรียน answer the question ให้ตอบคำถามณช่องนั้นๆ ข้อ 4 if แปลว่าถ้าหากว่า you don't know นะครับแต่เกิดนักเรียนไม่สามารถตอบคำถามนะครับนะ answer แปลว่าคำถาม don't know แปลว่าไม่ทราบนะครับ answer คำตอบตัวทีครับ เมื่อไม่ทราบคำตอบ then แล้วนะครับ you คุณ must go นะครับ ก็คือต้อง must go back must go back คือต้องเดินย้อนหลังกลับนะ one square นะครับหนึ่งช่อง and และนะครับ answer ให้ตอบ that question คำถามที่อยู่ในช่องนั้นๆนะครับ ข้อที่ 5 ครับ the first player to the finish is the winner นะครับ ก็คือผู้เล่นคนแรกนะครับนะที่ไปสู่เส้นชัยคนนั้นถือว่าเป็น the winner เป็นผู้ชนะ นี่คือคำแปลนะครับ ดังนั้นมาดูกันนะครับว่าเริ่มเล่นอย่างไร นั่นก็คือ start นะครับ เริ่มจากช่องนี้ เดินมายังช่องที่1นะครับถ้าโยนเหรียญขึ้นหัวนะครับ เดินมา1ช่อง มาถึงช่องนี้ปั๊บก็ต้องตอบคำถามนี้ให้ได้นะครับคำถามนี้ก็ถามว่า what do astronauts eat ถามว่านักบินอวกาศนั้นกินอะไร หรือรับประทานอะไรนะครับ ดังนั้นเรามาดูคำตอบของทั้ง 10 13 คำถามกันนะครับนะคำถามแรกนะครับ what do astronauts eat นะครับ นักบินอวกาศกินอะไรนะครับคำตอบก็คือ they eat different things นะครับ ตอบยาวๆรวบรวมเลยนะครับนะว่าเขากินสิ่งแตกต่างกันไปนะครับ มีอะไรบ้างนั้นค่อยไปดูในรายละเอียดตอบยาวๆอย่างนี้นะครับ พอเดินไปช่องที่ 2 คุณครูไม่เลื่อนขึ้นไปแล้วนะครับนะยกตัวอย่างประโยคมาเลยนะครับเขาบอกว่า it is hot or cold in space นะครับ แปลว่ามันร้อนหรือว่าหนาว มันหนาวหรือว่าร้อนนะมันร้อนหรือว่าหนาวนะครับนะในยานอวกาศ ก็ให้ตอบเลยนะครับ ก็คือ it is cold in space นะครับ มันหนาว เดี๋ยวมันขึ้น it is ว่า is it นะครับ is it นะครับนะไม่ใช่ it is โทษทีนะครับ คุณครูก็นึกแล้วว่าน่าจะเป็น is it นะครับ ไม่ใช่ it is is it นะครับ เป็นคำถามนะครับนะ is it แต่ไม่ต้องตอบว่า yes หรือ no นะครับ เมื่อไหร่คำถามที่มี or อยู่ด้วยจะไม่เลยนะครับ อย่าตอบ yes หรือ no นะครับ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะ or นี่คือขอให้เลือกนะครับ or แปลว่าหรือนะครับข้อ3 is Earth smaller than bigger or bigger than Mars มี or อีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับเขาถามว่าโลกนั้นนะครับ Earth แปลว่าโลก smaller แปลว่าเล็กกว่า or แปลว่าหรือ bigger แปลว่าใหญ่กว่านะครับ than แปลว่ากว่า Mars ดาวอังคารตอบสั้นๆก็คือ Earth โลกนั้น is bigger than นะครับ ใหญ่กว่า Mars นะครับ ดาวอังคาร นักเรียนจะตอบสั้นๆก็ได้นะครับนะในการเล่นเกมแต่คุณครูพี่นันเฉลยให้แบบยาวนะครับ เพื่อนักเรียนจะได้เก่งภาษาอังกฤษไปด้วยเลยนะครับนะ เก่งในการตอบ นักเรียนจะตอบข้อนี้ว่า Earth สั้นๆเฉยๆก็ได้นะครับนะEarth เฉยๆไม่ได้นะครับ เพราะเขาถามว่าอะไรเล็กกว่าอะไรใหญ่กว่าให้เราตอบลงไปเลยนะครับนะว่า Earth is bigger than Mars หรือ Mars is smaller than Earth นะครับ แล้วแต่จะตอบ ข้อ4ครับ How many moons has Mars got? How many แปลว่ามากเท่าไหร่นะครับ ตามมาด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์นะครับนะนามนับได้พหูพจน์นะครับ นั่นก็คือดวงจันทร์กี่ดวงนะครับ ที่ดาวอังคารมีนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนั่นก็คือดาวอังคารมีดวงจันทร์เป็นบริวารกี่ดวงนั่นเองนะครับคำตอบก็คือ Mars has got two moons นะครับนะก็คือดาวอังคารนั้นมีดวงจันทร์สองดวงเป็นบริวาร ข้อที่ 5 ก็บอก name two planets นะครับ แปลว่าให้ระบุชื่อนะครับ name เป็นคำกริยานะครับ ให้ระบุชื่อดาวเคราะห์มา 2 ดวงนะครับ ก็ดาวเคราะห์มีทั้งหมด 8 ดวงนะครับนะ8ดวง 9 ดวงนะครับ ในระบบสุริยะจักรวาล นักเรียนก็ตอบมาเลยว่าดาวอะไรบ้าง เช่นวีนัส Saturn นะครับ ดาวศุกร์ดาวเสาร์เป็นต้น Name three things นะครับ ให้ระบุชื่อนะครับ 3 สิ่งนะครับ in the sky ในท้องฟ้า อะไรบ้างในท้องฟ้าก็มี sun นะครับดวงอาทิตย์ stars นะครับดวงดาวแล้วก็ earth นะครับโลกของเรา How many days are there in a year on Earth นะครับ How many days แปลว่ามีจำนวนวันมากเท่าไหร่นะครับ แปลอย่างนั้นนะครับนะถ้าแปลตามคำศัพท์ are there นะครับ แปลว่ามีนะครับ เป็นประโยคคำถามเอา are ขึ้นหน้า in a year นะครับ แปลว่าในหนึ่งปี on earth แปลว่าบนโลก ก็แปลว่าบนโลกเรานั้นมีปีละกี่วันนั่นเองนะครับ คำตอบก็คือ there are นะครับ 365 days นะครับ มี 365 วัน a year ใน 1 ปี on earth บนโลกของเรา How many moons has Earth got นะครับ คล้ายกับข้อเมื่อกี้นะครับ ก็คือมีดวงจันทร์กี่ดวง โลกนั้นมีดวงจันทร์กี่ดวงก็ถามอย่างนั้นนะครับนะ How many moons แปลว่ามีดวงจันทร์มากเท่าไหร่ has Earth นะครับ ที่โลกนั้น has got ที่โลกมีนะครับ has ตามด้วยกริยาช่อง 3 นะครับ แปลว่ามี has got โทษทีครับ has got แปลว่ามีนะครับ ก็คือโลกมีดวงจันทร์กี่ดวงคำตอบก็คือ the earth has one moon นะครับ โลกนั้นมีดวงจันทร์หนึ่งดวงจบเลย หรือเราตอบสั้นๆว่า one moon ก็จบเหมือนกันนะครับนะ ไม่ต้องตอบยาวก็ได้ Which is smaller than or Mars which is smaller, Earth or Mars นะครับ ก็คือถามว่าโลกกับดาวอังคารนั้นอันไหนเล็กกว่า อันนี้เราตอบได้อย่างเดียวนะครับ ว่าเล็กกว่าไม่ต้องตอบใหญ่กว่านะ นั่นก็คือ Mars is smaller than Earth แปลว่าดาวอังคารนั้นเล็กกว่าโลกนะครับ ข้อ10ก็ถามว่า is Venus a star or planet แปลว่าดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นั้นนะครับ เป็นดาวหรือว่าเป็นดาวเคราะห์ตามที่คุณครูพินานอธิบายไปในเบื้องต้นนะครับ ดาวเคราะห์ก็คืออยู่ในระบบสุริยะจักรวาล ถ้าไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลถือว่าเป็นดาวทั่วไปนะครับ ดังนั้นดาวศุกร์เป็น planet นะครับ เราก็ตอบว่า it is a planet นะครับ How many seasons has Mars got นะครับ แปลว่า ในดาวอังคารนั้นมีกี่ฤดูนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ How many แปลว่ามากเท่าไหร่นะครับ คุณครูแปลมาให้ 2-3 ประโยค2-3 ข้อเลยนะครับ Season แปลว่าฤดูกาลนะครับ has Mars got นะครับ แปลว่าดาวอังคารมี ดาวอังคารมีฤดูมากเท่าไหร่นะครับ แปลตามคำศัพท์ แปลเป็นไทยก็แปลว่าดาวอังคารมีกี่ฤดูนั่นเอง ตอบก็คือ Mars has got นะครับ four season นะครับ ดาวอังคารมี 4 ฤดูนะครับ What is the blue planet นะครับ ก็บอกว่าดาวเคราะห์สีฟ้าหรือดาวเคราะห์สีน้ำเงินนั้นคือดาวอะไรนะครับคำตอบก็คือ Earth is the blue blue นะครับ ตรงนี้แหมคุณครูเขียนผิดโลกนั่นเองนะครับนะโลกคือดาวเคราะห์เป็นดาวเคราะห์ชนิดหนึ่งนะครับนะโลกเนี่ยเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินนะครับข้อ3นะครับสุดท้ายนะครับ What is the red planet แล้วดาวเคราะห์สีแดงล่ะ คืออะไรนะครับคำตอบก็คือ Mars นะครับ ก็คือดาวอังคารนั่นเองนะครับ is the red planet เป็นดาวเคราะห์สีแดง หรือนักเรียนจะตอบสั้นๆว่า Mars หรือ the Mars ก็ได้นะครับ เวลาเล่นเกมไม่ต้องตอบยาวก็ได้ แต่คุณครูยกตัวอย่างมาตอบให้ยาวๆ เพราะนักเรียนจะได้เก่งการตอบประโยคแบบยาวๆไปด้วยนะครับ เป็นนั้นว่าหน้าที่ 73 ก็จบเท่านี้นะครับ
Alright. Okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay.